สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งครับวันนี้นั้นผมมีในส่วนของอนุกรมนะครับมาฝากคุณครูเช่นเคยครับ ในส่วนของวันนี้นะครับเป็นโจทย์แนวอนุกรมที่ออกในข้อสอบกพ.แล้วก็ข้อสอบสพฐอยู่บ่อยครั้งนะครับถ้าแน่นอนว่าถ้าเราได้มีการฝึกฝนเป็นอย่างดีนะครับข้อสอบในนี้ก็ถือว่าไม่ได้มีความซับซ้อนหรือมีความยุ่งยากอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูในประเด็นที่เป็นประเด็นคำถามของวันนี้นะครับแน่นอนว่าถ้าเราจะลองพิจารณาความห่างของตัวเลขนะครับ ทุกท่านหรือทุกคนก็อาจจะเจอความสัมพันธ์บางอย่างเช่นมองว่าตัวนี้ห่าง2ตัวนี้ห่าง3ใช่ไหมครับตัวนี้ห่าง5ตัวถัดไปตัวนี้ห่าง9ถูกต้องไหมครับตัวนี้ถ้าเรามองตัวนี้อีกจะเห็นว่าตัวนี้ห่าง1ห่าง2แล้วก็ห่าง4อย่างนี้ก็อาจจะพิจารณาแบบนี้ได้นะครับตัวนี้ก็จะมองเป็นลักษณะของ วิธีการคำนวณหรือวิธีการคูณอะไรอีกสักอย่างคุณครูก็จะสามารถมองแนวนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าจะเห็นว่าพอมันถึงบริเวณตัวเลขตัวนี้มันจะค่อนข้างที่จะสั้นหรือว่ามีตัวเลขที่ให้เราพิจารณาได้น้อยลงนะครับซึ่งก็ไม่มั่นใจว่าจะเป็นวิธีการที่ถูกต้องหรือเปล่าแต่ถ้าลองไปคิดวิธีการนี้นะครับก็จะได้คำตอบอยู่เดี๋ยวยังไงผมฝากให้คุณครูทุกท่านที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับลองไปพิจารณาในหลักการแบบนี้ด้วยกันแล้วกัน แต่สำหรับในวันนี้นะครับที่คณิตสกิดต่อมนั้นนำมาพิจารณาแล้วก็นำมาเฉลยให้คุณครูนะครับก็จะเป็นวิธีการอีกวิธีการหนึ่งซึ่งจะใช้ในลักษณะของความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเลขยกกำลังนะครับเดี๋ยวจะมีวิธีการพิจารณาอย่างไร เราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับแน่นอนข้อนี้นั้นผมชวนคุณครูมองในมุมของเลขยกกำลังที่เป็นลักษณะของ2ยกกำลังนะครับแล้วมีตัวเลขบวกซ้อนเข้าไปอีกนั่นก็คือบริเวณนี้นะครับ2ตัวแรกนะครับถ้าเราพิจารณาก็คือ2ยกกำลัง0แล้วบวก1 4นะครับตัวถัดมาก็คือ2ยกกำลัง1แล้วบวก2ครับ7ก็คือ2ยกกำลัง2แล้วบวก3นะครับตัวถัดมา12ก็คือ2ยกกำลัง3ซึ่งมีค่าเท่ากับ8แล้วบวกอีก4ตัวถัดมาครับ2ยกกำลัง4มีค่าเท่ากับ16แล้วบวก5นะครับจะได้เท่ากับ21เพราะฉะนั้นตัวถัดไปถ้าเราพิจารณาแบบนี้นะครับก็จะเป็น2ยกกำลัง5แล้วบวก6ซึ่ง2ยกกำลัง5เนี่ยมีค่าเท่ากับ32บวกกับ6เข้าไปก็จะได้คำตอบเท่ากับ38ซึ่งอยู่ในช้อยข้อคอควายนั่นเองแน่นอนว่าคำตอบของเราคือช้อยคอควายเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาลองดูวิธีการหรือวิธีการวิเคราะห์นะครับว่าข้อนี้ถ้าเราเจอโจทย์แนวนี้นะครับวิธีการที่เราพิจารณาจะออกมาในลักษณะใดแน่นอนว่าตัวแรกนะครับโจทย์ในที่นี้นะครับที่ผมได้สร้างขึ้น นะครับตัวแรกเนี่ยที่จะให้พิจารณาก็คือเราจะมองในรูปของ2ยกกำลังซึ่งจะเห็นว่าเลขยกกำลังที่เป็นเลขชี้กำลังของตัวบนของเลข2นะครับจะเพิ่มขึ้นทีละ1ทีละ1ถัดไปเรื่อยๆเห็นไหมครับตัวนี้ โอเคไหมครับ เมื่อได้แบบนี้เสร็จปุ๊บตัวเลขถัดไปก็คือตัวเลขที่อยู่ด้านหลังที่เอามาบวกเข้า คุณครูจะเห็นว่าจาก 1 จะกลายเป็น 2 จะกลายเป็น 3 จะกลายเป็น 4 จะกลายเป็น 5 แล้วก็จะกลายเป็น 6 เพราะฉะนั้นโจทย์แนวนี้นะครับก็สามารถที่จะเอาไปพลิกแพลงหรือนำมาเป็นประเด็นในส่วนของการสอบได้ อันนี้ผมอยากให้คุณครูทุกท่านได้ลองพิจารณานะครับ แล้วก็ให้พึงระวังไว้เลขยกกำลังนะครับ ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยในส่วนของ part ของอนุกรมแบบนี้ ยังไงฝากให้คุณครูได้กดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามเทคนิคดีๆจากช่องคณิตสกิดต่อมไว้ด้วยก็แล้วกัน ไว้กลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีนะครับ บ๊ายบาย